ป๊าป๊าเอากล้องป๊าป๊าถ่ายไว้หน่อย โอ้ยสวยมากเลย สวยมากเลย แต่ดูเบื้องหลัง โอเคเอม <laughs> สงสารเอมมีกล่องให้หลิวไหมอ่ะ มันยืน balance กันมันได้มีกล่องให้หลิวไหม
ว่างก่อนนะครับ ขอนอนแอบในน้อง
ดูเจ้าเอม
อันนี้ถ้ายิมนาสติก
พี่เอมมีนวดต่อละคืนนี้
มีคนในแฟนคลับบอกว่าขาถ่างได้มากกว่านี้อีกนะ
<laughs> เอ็นดูเจ้าเอม ทุ่มเทสุดๆ อ๋อ หนูกำลังคิดว่ามีกล่องอะไรให้
เมื่อกี้เขาลองแล้วว่าหลิวสูง
น้องหลิวยืนไหมมันสูงอ๋อ <laughs> มีกล่องอะไรให้หลิวยืนไหมคะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วสวยมาก อ๋อ